สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ Hello everyone Happy Friday จะพามา Have dinner นะคะ ว่าพอล่า cook อะไรวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำ cook ง่ายๆ สไตล์พอลานะคะ My dinner tonight นะคะ And I cook rib lamb. Have a look how beautiful, how look good. <laughs> น่าทานไหมคะ วันนี้จะทานแบบผสมผสานนะคะ <laughs> สไตล์ฝรั่งกับสไตล์บ้านๆอีสานบ้านเราค่ะ จะมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ มากินกับย่าง lamb บ้านเราเลย ย่าง <laughs> อะไรนะซี่โครง lamb นะคะ วันนี้พอล่าได้ก็มาย่างนะคะ หมักหอมกลุ่นแล้วก็มีผักเครื่องเคียงมีแจ่วนะคะ มามาทานด้วยกันนะคะ Come to enjoy with me. มัชรูม คั่วเนยค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ Mushroom fry with a butter is really nice <laughs> and my my chili sauce นะคะ spicy spicy hot and spicy <laughs> make warm นะคะ ก่อนจะทานจะทานข้าวโพดนะคะ จะทานเนยนะคะ เนยค่ะจะได้อร่อยนะคะ เนี่ยข้าวโพดร้อนๆทานเนยค่ะ I like this ชอบทานข้าวโพดทานเนยค่ะ อร่อยนะคะ Corn with butter and can I taste นะหอมมันอร่อยค่ะ ก่อนจะทานอาหารเย็นก็พอกระชุ่มกระชวยนะคะ ขอเจริญอาหารสักจิบนะคะ It's red wine with my dinner. Very nice. Come join with me, cheese. And I eat by hand. เดี๋ยวขอใช้มือนะคะ ขอแห้นกระดูก lamb หน่อยค่ะ Very, very yum. Green mushroom. ก่อนอื่นขอขอ eat แบบฝรั่งก่อนนะคะ After I eat with sticky rice <laughs> and chili sauce. Smell very nice. หอมกรุ่น อร่อยมากค่ะ Can eat with vegetable. Silver beach. ผู้ใหญ่เลี้ยงแกะค่ะวันนี้ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะ ผู้ใหญ่เลี้ยงแกะค่ะ <laughs> โบราณท่านว่าเด็กเลี้ยงแกะเนาะอันนี้ผู้ใหญ่เลี้ยงแกะวันนี้ขอเลี้ยงแกะสักวันนะคะ ยำหอม พอดีพอล่าหมัก หมักถึงเครื่องถึงขิงมากเลยค่ะ หมักกระเทียมพริกไทยนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะคลุกเข้ากัน หมักไว้หนึ่งชั่วโมงเนี่ย แล้วเอาไปย่างในกระทะนะ ใส่น้ำมันนิดๆนะคะ ย่าง slow cooking นะ หอมกรุ่นเลยค่ะ Very nice. Happy Friday today because I work only half day today, four hours. I have time to cooking my dinner. Not try it too much today. Not hard work. <laughs> Everyone enjoy with me. See?
ทานไม่ได้เยอะเนาะตอนเย็น เดี๋ยวขออ่าทาน with sticky rice นะคะ กล่องข้าวน้อยค่าแม่เนาะเนี่ยนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ จะขอกินกับแจ่วแจ่วปลาร้านะคะแจ่วน้ำปลาพริกป่นนะคะ แบบสไตล์พอล่าค่ะ กินกับแลมนะคะ กินกับแกะย่างค่ะ แกะย่างข้าวเหนียวค่ะอืม Very good. ขอใช้มือนะคะ ปกติไม่ทานข้าวเหนียวค่ะ ตอนเย็นแต่วันนี้ พอดีมีแรมเนาะอยากลองกับแจ่วร้อนๆเนาะเผ็ดๆร้อนๆเปรี้ยวๆเข้ากันดีมากเลยค่ะบรรยากาศ เข้าบรรยากาศกับแรมมากเลยค่ะ It's better. Yeah. ทานแต่ทานไม่เยอะขอทานนิดนึงค่ะ อืมอร่อยอร่อยมันแซ่บ <laughs> หอมอืมซิลเบิร์ตลวก กรอบมากค่ะ เนื้อสวยมากเลยพิงค์ <coughs> อร่อย หอมมากเลยค่ะ ขั่วเนยอร่อยมาก เห็ดขั่วเนยค่ะ พอล่าชอบชอบ เห็ดขั่วเนยมันหอมมันกรอบค่ะ กินเห็ดแก้เป็นหวัดได้ค่ะ หอม หอมเนย ได้เลือดได้ลมดีมากเลยค่ะ <laughs> มันหนาว ดื่มไวน์แล้วจะได้อบอุ่น It's really cool when I drink the wine make me warm. Just one week one time, just for Friday. A little bit. Maybe I can't drink all. Just a little bit. Please. หอมนุ่มเนี่ยข้าวเหนียวคำใหญ่ ตำเจียวปลาร้า แห้งแรม แห้งจัด เยอะมากค่ะ ทานไม่หมดค่ะ ทำเยอะ <laughs> It's really nice. Very, very yummy. Very, very yummy. แซ่บคักแซ่บแหน่ หอมมัน อืม เห็ดแค่จิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อยมากเลยกับข้าว เข้ากันมากเลยค่ะ ตอนมาเมืองนอกใหม่ๆ พอล่าไม่ทานนะแกะ <coughs> เหม็นนะฮะ <laughs> แต่บางเป็นเป็นบางตัวค่ะ บางตัวก็มีกลิ่นนะคะ แต่บางตัวก็หอม บางตัวนี้หอมมากเลยค่ะ พอล่าไม่ได้ทานนานแล้ว แต่ตัวนี้หอมมากเลย Happy Friday. Enjoy. Can't go anywhere. Can't go out. Stay home. Friday, stay home. Have good dinner. Very nice dinner. My dinner look yummy, look yummy. ถ้าชอบก็ชม Paula พาเพลินนะคะ ไม่ได้ทำคลิปบ่อยค่ะ เพราะทำงานประจำไม่มีเวลายกเว้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ พอลล่าก็พาเพลินทำไปกินไปนะคะ ทำง่ายๆสไตล์พอลล่าค่ะ นี่สไตล์พอลล่าเองเด้อ อาจจะบ่ถูกสูตรตามเนาะจะว่ากันเด้อเพราะเนี่ยพอลล่าเอ็ดตามสไตล์พอลล่าอยากกินอยากทำก็เอ็ดตามเจ้าของชอบเจ้าของมักเนาะอย่าว่ากันเด้อค่ะ ให้แรมอีกก่อนนะ ขอให้แรมเอาชิ้นเล็กๆหน่อยชิ้นใหญ่ทานไม่หมดค่ะขออันเล็กๆหน่อย <laughs> มันจะไม่เป็นเศษขี้เหงื่อนะ <laughs> เป็นเศษเหลือกินเนาะ ชิ้นนี้ถือว่า พอล่าพาเพลินก็จะได้ อิ่ม my dinner ตอนนี้แล้วนะคะ ฟูแล้วค่ะเนาะ very good แซ่บคักแซ่บแน่เนาะนี่ข้าวเหนียวหอมกลมกล่อมแซ่บหลาย ย่างแกะมื้อนี้ผู้ใหญ่ย่างแกะผู้ใหญ่ย่างแกะนะคะไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะ กินข้าวได้ส่ำนี้แหละพอล่านะเป็นคน <laughs> บ่กินหลายตอนเย็นนะกินแล้วมันก็อิ่มอยากกินหลายแต่มันอิ่มอะค่ะกินบ่ได้เด้อค่ะเด้อเอ็ดหลายเป็นคนมักอย่างเอ็ดหลายให้เอ็ดเหลือกินนะคะแต่พอเอ็ดแล้วก็อิ่มกินแต่แซ่บแต่กินบ่ได้หลายค่ะนะคะก็ขอถ้าใครชอบกับเบิ่งเด้อคลิปพอล่าพาเพลินนี่แหละ คุกง่ายๆสไตล์พอล่า easy cooking สไตล์พอล่า it's okay it's okay พอล่าพาเพลินก็ได้ขอลาไปก่อนนะคะก่อนจะลาก็ขอชีสก่อนแล้วกันค่ะชีส ชีส everyone yeah I am finished now I'm in really full พอล่าพาเพลินก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ของค่ำคืนนี้นะคะ Happy Friday everyone enjoy happy easy have fun It's easy easy make yourself enjoy with everything or with meal with dinner and with drink a little bit drink Paula พาเพลินลาไปก่อนเด้อค่ะ เจอกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ บ๊ายบาย Good night.